อย่าทำตัวน่าสงสารกับผู้ชายหรือแฟนเก่า ทำตัวน่าสงสารคือ ตั้งแต่เลิกกันมา6 เดือน เรายังไม่มีใครเลย แต่เธอมีคนอื่นแล้ว สิ่งที่พวกเธอคิดในหัวคือ ผู้ชายจะรู้สึกสงสารว่าอุ๊ยเขายังรักฉันต่อเนื่องติดต่อเนื่องกัน6 เดือน ผู้หญิงคนนี้ซื่อสัตย์จังเลยอ่ะอยากกลับไปหาเขาจังนี่คือสิ่งที่พวกแกคิด นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคิด แต่สิ่งที่ผู้ชายคิดคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ อีนี่น่าสมเพชไม่มีใครเอา ดูสิน่าสมเพชขนาดไหน ไม่มีใครเอาไม่มีใครจีบหน้าตาก็เหี้ยรูปร่างก็เหี้ยความคิดก็เหี้ยน่าสมเพชชิบหายใครจะเอามึงผู้ชายคนอื่นยังไม่เอามึงเลยกูก็ไม่เอาเหมือนกัน สาวอยากให้เขามองอย่างนี้แหละจ๊ะแต่ถ้าสาว อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ต่อให้อยากได้เขาขนาดไหน สาวห้ามใจไว้ สาวไม่ทักหาสาวโฟกัสที่ตัวเอง ฉันทำอะไรที่มีความสุขได้บ้างฉันจะดีขึ้นได้ยังไงบ้าง ฉันสวยได้ขึ้นยังไงบ้าง แล้วไม่ทักหา สิ่งที่ผู้ชายคิดคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ เฮ้ยทำไมมันสวยขึ้นวะ เฮ้ยทำไมมันรวยขึ้นวะ เฮ้ยมันลืมกูได้สนิทเลยเหรอวะ เฮ้ยหรือว่ามันมีผู้ชายคนอื่นมาจีบวะ เฮ้ยแม่งไม่สนใจกูเลยเหรอวะ หรือว่าแม่งเป็นผู้หญิงฮอตไปแล้ววะ หรือว่าแม่งมีผู้ชาย10คนแม่งมาจีบ แล้วถ้าสมมติว่า เฮ้ยหรือว่าแม่งเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ววะ เฮ้ยทำไมมันไม่ทักมาหากูเลยวะ หรือว่าแม่ง move on จริงๆได้แล้ววะ ไหนลองทักไปหาหน่อยดิ สาวอยากจะเป็นแบบไหน หรือต่อให้เขาไม่ทักมา เราก็ไม่เสียศักดิ์ศรีจริงไหม เพราะฉะนั้นเกิดเป็นหญิง อย่างโง่ อย่างโง่วิ่งไล่ตามผู้ชายคนไหน ยิ่งวิ่งไล่แปลว่าเราดูไม่มีค่า ดูไม่มีใครมาจีบเราเลย ดูเป็นผู้หญิงที่มึงไม่มีความฝัน ไม่มีอะไรนอกจากผู้ชาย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  มึงมีลูกสาว มึงจะสอนลูกสาว มึงวิ่งไล่ตามผู้ชายขนาดนี้ไหมจ๊ะ